สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafan ค่ะ มา เอื้อยนภาเอ็ดตัวคลิปนี้ มาค่ะ คลิปประจำเฮือนเอ้ยเด้อ มาเด้อจ้ะเด้อ คลิปประจำเฮือนค่ะ มาค่ะ มาดื่มกาแฟดำกับเอ้ย Tutaphafan อยู่นำสวนหลังเฮือนเอ้ยนี่จ้ะ อันพากินกาแฟแล้วเอ้ยนภาเอ็ดสวนค่ะบัดนี้ มา อันนี้นั่งอัน กับพี่แสงกับอันพี่กาแฟดำก่อนเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้ะเด้อ มากินกาแฟดำกับไอ้ Tutaphafan เด้อจ้า มาค่ะ พาหูบกาแฟบ่จ้า โอ้ย มีแหงจ้ะ เอ้ยก็เอ็ดงานแล้วเมื่อกี้นี้ค่ะ งานบ้านเอ้ย เรียบร้อยแล้วก็เลยมา ลงมากะล่างก็เลยมาต้มกาแฟ ต้มกาแฟพันพี่แดดพันนี่ค่ะจะแม่นมีแหง ก็โชคดีมื้อนี้เพิ่นบ่ไปไวเพิ่นอยู่เหิงนำอยู่ ก็เลยอัน นี่บ่ค่ะ พามากินกาแฟอยู่นำสวนหลังเฮือน หลังจากหั้นก็เอื้อยนภาเอ็ดสวน เอ็ดสวนก็พรวนดินค่ะ เอ็ดหั้นเอ็ดนี้ตัดอันกิ่งไม้เนาะค่ะเนาะ แบบม่วนๆเนาะจ้ะเนาะ แบบมันไปกับธรรมชาติ ผู้เหลือบ่มีเวลาก็มานั่งอันเบิ่งเอื้อยไปนำเนาะจ้ะเด้อ ก็ผ่อนคลายเด้อค่ะ ให้ความสุขอีกแบบ บ่มีเวลาเทื่ออันงานยุ่งเนาะค่ะเนาะ บ่มีเวลามานั่งแบบนี้ก็ เปิดไอ้ Tutaphafan Jumpa เบิ่งก็แล้วกัน <laughs> บ่เบิ่งเอื้อยก็เบิ่งธรรมชาติข้างๆค่ะ เบิ่งพี่ลมพัดพี่แสงแดด เบิ่งอันพี่ดอกไม้เอื้อย ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ มันก็ต้องมีแม่นบ่ ถ้าเราบ่ทำก็คนอื่นก็ทำให้เราบ่ได้ เราต้องทำเองเด้อค่ะ ความสุข หาความสุขเล็กๆน้อยๆ อัน คันบ่มีเวลาก็สักนิดหนึ่งก็ยังดีเนาะค่ะเนาะ นำเวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ยอย่างน้อยก็ อะ ถ้าบ่ฮอดสิบห้านาทีก็สิบนาทีก็เป็นของตัวผู้เจ้าซะเนาะค่ะเนาะ ได้นั่งได้มีเวลาปล่อยอัน ความคิดเนาะค่ะ ความรู้สึก ไปกับพี่สายลม ลมพัดเบาๆ พี่แสงแดดอุ่นๆเนาะ มีแฮงไปอีกแบบจ้ะ อะ กาแฟดำก็หมดไปแล้วค่ะเนี่ย วันนี้เอื้อยก็น่ะไปเฮ็ดอันงาน งานอันประจำเรือนเอื้อยคือเก่าก็คืองานทำสวน <laughs> พอดีเพื่อนบ้านเพิ่นเอิ้นเอาอันดอกไม้ค่ะ เรื่องของเรื่อง เพิ่นเอาดอกไม้ใส่กระคุมาให้เอื้อย ดอกไม้เพิ่นอันมันออกหลาย แต่ว่าเพิ่นตัดเป็นกอดอก เพิ่นตัดจนอันอันนั้นแล้วมันสิออกอีกประมาณสัก สี่ห้าเดือนข้างหน้าสิออกเป็นสีม่วง อันเพิ่นเห็นเอื้อยมักเพิ่นก็เลยเอามาเฮอค่ะ กระคุหนึ่ง แต่เอื้อยก็น่ะมาหาว่าเอื้อยน่ะไปซื้อหม้องเหลือง เอื้อยก็ต้องหาหม้องซื้อก่อน อะ แล้วเอื้อยทำแล้วเอื้อยจั่งถ่ายลงให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ คันซั้นก็มาเฮ็ดนำกัน เอื้อยเบิ่งซะก่อน เพราะว่าเอื้อยยังบ่ได้คิดว่าเอื้อยน่ะซื้อตรงเหลือเสีย ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะค่ะเนาะ จักซื้อดอกเตอบ่ได้ฮอดถามซ้ำ แต่เอื้อยเอื้อยเห็นมันงามตาดี เพิ่นเลยอุ เพิ่นก็อุตส่าห์มาเฮอเด้อค่ะ ก็ขอบคุณเพิ่นเยอะๆ เอาบัดนี้ก็ส่ำนี้บ่เนาะจ้ะเนาะ คลิปกินกาแฟดำ อะ พี่กาแฟดำ แล้วก็เอื้อย Tutaphafan Jumpa กับรอยยิ้มด้วยจ้า